กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะคุณผู้ชมคะจากสถิติของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะเปิดเผยว่าคนไทยเนี่ยป่วยเป็นโรคไตสูงถึงแปดล้านคนและมีผู้ป่วยไตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเฉลี่ย หนึ่งหมื่น คนต่อปีค่ะแต่คนไทยก็ไม่มีท่าทีที่จะลดการทานของเค็มลงได้นะคะซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคไตนั่นเองดังนั้นค่ะเพื่อเป็นการทำความเข้าใจเรียนรู้ให้รู้จักถึงอันตรายที่เกิดขึ้นจากโรคไตและวิธีป้องกันไม่ให้เป็นโรคไตถามหานะคะเราจะมาพูดคุยเรื่องโรคไตในวันนี้กันค่ะและผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราก็คือนายแพทย์ณัฐวุฒิ โตวนำชัยนะคะหน่วยโรคไตภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดี
หมอ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ครับ
เรียกสั้นว่าคุณหมอปุ๊บแล้วกันนะคะ
ครับ
ค่ะคุณหมอปุ๊บ
ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับไตให้มากขึ้น
อ่า ค่ะ
เพราะว่าเราก็รู้ว่าว่าไตไตไตแต่ว่าไตเนี่ยจริงๆแล้วต้องถามคุณหมอก่อนเลยว่ามีหน้าที่ทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อก็ไตเนี่ยมีหน้าที่อยู่สองอย่างนะครับจากที่คนทั่วไปจะทราบคือหน้าที่แรกก็คือทำหน้าที่ขจัดของเสียและน้ำออกจากร่างกายนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วไตเขายังมีอีกหน้าที่หนึ่งหน้าที่ที่สองก็คือหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนต่างๆ
อืม
เช่นฮอร์โมนในการสร้างเม็ดเลือด
ค่ะ
หรือว่าฮอร์โมนวิตามินดีเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะเพราะอะไรไตถึงมีความสำคัญต่อร่างกายแล้วก็ทำไมร่างกายของเราเนี่ยจึงขาดไตไม่ได้คะ
ค่ะ
ครับจากหน้าที่ของไตที่ได้เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะผมมักจะเปรียบเทียบให้ผู้ป่วยฟังเสมอๆว่าไตเนี่ยก็เปรียบเทียบเหมือนกับเป็นห้องน้ำในบ้านนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นที่ขจัดของเสียต่างๆนานา เพราะฉะนั้นการที่ไตมีปัญหาก็เปรียบเหมือนกับว่าห้องน้ำที่บ้านเราเริ่มเสียนะครับสิ่งที่จะตามมาก็ลองนึกภาพดูแล้วกันครับว่าถ้าห้องน้ำที่บ้านเรามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นกับคนในบ้านบ้าง
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
ก็มันก็คือตามมาก็กลายเป็นโรคไตถูกไหมคะ
อือฮึ
ใช่ครับ
และโรคไตได้หมายถึงอะไรบ้างอะคะ เกิดขึ้นได้ยังไง
ครับจริงๆโรคไตนี่เป็นคำที่กว้างมากนะครับมันจะมีมีมีอีกหลายๆคำที่อาจจะเคยได้ยินกันถ้ามีคำว่าโรคไตนะครับมีคำว่าไตเสื่อม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับหรือว่ามีคำว่าไตวายเป็นต้นนะครับโรคไตเนี่ยจริงๆแล้วก็ ถูกถูกแบ่งด้วยคำว่าไตเสื่อมหรือว่าคำว่าไตวายเนี่ยตามระยะของโรคไต
ค่ะ
ซึ่งโรคไตของเราเองเนี่ยทางการแพทย์เราก็แบ่งลักษณะของโรคไตเนี่ยเป็นห้าระยะนะครับคล้ายๆกับ
ห้าระยะ
ใช่ครับคล้ายๆกับคนไข้มะเร็งนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วจุดที่เรียกว่าไตเสื่อมเนี่ยจะเริ่มนับที่
ค่ะ ค่ะ
เป็นโรคไตระยะที่สามนะครับเมื่อและเมื่อระยะถึงระยะที่ห้าเนี่ยเราจะเรียกระยะนี้ว่าเป็นระยะไตวายครับผม
ค่ะ ไตวายนี่คือระยะที่ห้าแล้ว
อืม
ใช่ครับ
ระยะสุดท้ายแล้วเนาะ
ค่ะ อ่าฮะ
ครับผม
ในงั้นหนึ่งถึงห้าเนี่ยคุณหมอลองไล่หน่อยนะคะว่า ระยะที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงระยะที่สองเป็นอย่างไร
ครับจากระยะหนึ่งถึงระยะห้าเนี่ยครับใช้วิธีใช้ตัวที่เป็นตัวแยกระยะหนึ่งถึงระยะห้าเนี่ยคือการทำงานการขจัดของเสียของไตนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับระยะที่หนึ่งหรือระยะที่สองเนี่ยจะเป็นระยะที่การขจัดของเสียยังทำได้ในอยู่ในระดับดีนะครับแต่ว่าจะจัดคนผู้ป่วยไปอยู่ในระยะที่หนึ่งหรือระยะที่สองเมื่อผู้ป่วยมีปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างของปัจจัยเสี่ยงหลักๆในบ้านเราก็เช่นผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานเป็นต้นนะ
อืม
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขที่บอกว่าคนคนไทยเราเป็นโรคไตกันมากมายขนาดนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเรามีเบาหวานมากในประเทศเราด้วยเหมือนกันงั้นใครเป็นเบาหวานโดยที่ไตยังทำงานดีก็จริงเนี่ยแต่คุณถูกนับแล้วแหละว่าคุณเป็นโรคไตระยะที่หนึ่งระยะที่สอง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
แต่จริง
และพอไตเริ่มทำงานแย่ลงนิดนึงนะฮะก็กลายมาเป็นระยะที่สามระยะที่สี่และเมื่อไตไม่ทำงานเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ๆอืม
เราก็จะเรียกว่าเป็นระยะที่ห้าหรือไตวายที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
อืมค่ะ
อ๋อ
ไตเนี่ยมันจะอยู่ตรงจุดไหนของร่างกายคะ
ครับผมไตก็ประมาณกำปั้นนี่นะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
จะอยู่ข้างหลังเราสองข้าง
ค่ะ
อ๋อข้างหลัง
นะครับใช่ครับ
อ๋อ เพราะว่าร่างกายของเรามีไตสองข้าง
ด้านหลังเนาะ
ใช่ครับก็จะแอบซ่อนเอาไว้อย่างดีเก็บร่างกายสร้างมาเก็บเขาไว้อย่างดีดูแลอย่างดีครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อันตรายที่เกิดจากโรคไตเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับก็สิ่งที่มาทำอันตรายไตเราได้เนี่ยนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบเนื่องว่าเราเก็บร่างกายสร้างและเก็บเขาไว้อย่างดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไตได้ผมแบ่งคร่าวๆเป็นสองอย่างแล้วกันนะครับอันแรกก็คือเกิดขึ้นเองจากตัวเองนะครับอันที่สองคือเกิดจากที่เราไปทำ
ค่ะ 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 ค่ะเกิดจาก
อืม
นะครับ
ตัวเองมีอะไรบ้างคะ
เกิดจากตัวเองยกตัวอย่างเช่นอาอาจจะเป็นลักษณะของโรคไตอักเสบนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับไตอักเสบนี่ไม่ใช่กรวยไตอักเสบด้วยนะครับคนละโรคกันนะครับอาจจะมีไตอักเสบนะครับซึ่งเจอบ่อยๆในในในผู้ป่วยที่เป็นวัยสักประมาณ
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบ ปีอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นจากภาวะที่ไตทำงานควบคุมเกลือแร่ผิดปกติทำให้เกิดนิ่วและนิ่วก็ส่งผลทำให้การทำงานไตลดลงสิ่งเหล่านี้ก็คือทำให้เกิดขึ้นเอง
ค่ะ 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 อือฮึ
นะครับ
แล้วมันมาจากการอาหทานอาหารด้วยหรือเปล่าคะคุณหมอ
ค่ะ
ครับถ้าอีกสาเหตุหนึ่งที่เป็นจากการที่
เราทำเอง
เราทำเองเนี่ยนะครับก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบก็คือถ้าไตเนี่ยเขาเก็บเอาไว้ข้างในลึกที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เก็บเอาไว้อย่างดีเนี่ยไม่มีอะไรทำอันตรายได้หรอกนะฮะยกเว้นว่าสิ่งที่เราเอาใส่ปากเข้าไป
อืม ค่ะ
นะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าเรากินหวานมากๆเราเป็นเบาหวานเบาหวานก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
ลงไตถ้าเรากินเค็มมากๆนะครับเค็มก็ทำให้เกิดความดันความดันก็ทำให้ไตเสียเป็นต้นหรือว่าเรากินยาโดยที่เรา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ซื้อยาทานเองโดยที่เราไม่ทราบนะครับยาบางอย่างอาจจะดีสำหรับผู้อื่นหรือว่าวิตามินบางอย่าง
แต่อาจจะไม่ดีกับเรา
ใช่เราอาจจะแพ้แล้วก็ทำให้ไตเราเสียได้นะครับ
เท่ากับว่าสาเหตุที่เราสร้างขึ้นเองหรือเราทำเองเนี่ยก็คืออาหารการกินที่เราเลือกนั่นเอง
ใช่
ใช่ครับถูก
เพราะว่าไตเนี่ยจะเป็นตัวกรองทั้งหมดเลย
ตัว
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ขับของเสียใช่ไหมคะ
ถ้าเกิด
ใช่ครับ
ห้องน้ำของเราหรือไตของเราเนี่ยโดนกรองทำงานหนักมากๆมันก็ตัน
ครับ ครับ
มันก็พัง มันก็เสื่อม
ครับผม ใช่ครับ
อ่ะเริ่มเป็นหมอได้แล้ว
โอ้โห
<laughs> อ่ะแล้วเราจะทราบได้ไงคะว่าถ้าเกิดอ่าเราเราเป็นโรคไตแล้วตอนนี้
<laughs> ค่ะอ่าค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือการที่เราวิธีที่ดีที่สุดนะครับถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราเป็นเริ่มเป็นโรคไตไหมนะครับคือการ
ค่ะ
check up นะครับเพราะว่าการ
ค่ะ
check up เนี่ยจะทำให้เราสามารถเจอโรคได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะซึ่งอาจจะทำให้เราสามารถแก้ไขได้ยกตัวอย่างเช่นโรคไตที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับให้เป็นระยะที่หนึ่งหรือระยะที่สองเนี่ยเราสามารถรักษาได้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แต่ถ้าเข้าสู่ระยะสาม สี่ ห้าเนี่ยจะรักษาได้ยาก
ค่ะ
คราวนี้การตรวจนะฮะก็วิธีที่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 แนะนำก็คือหนึ่งก็คือการเจาะเลือดดูการทำงานไต
ค่ะ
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 แล้วก็ทำควบคู่กับอันที่สองก็คือการตรวจปัสสาวะ
อืม
อ๋อค่ะ
นะครับ
ก็คือทำสองอย่าง
แล้วค่าใช้จ่ายแพงไหมคะคุณหมอในการตรวจตรวจไตไตอย่างเดียว
ครับเป็นการตรวจที่ถือว่าเบสิกมากๆนะครับจริงๆการตรวจเข้า
ค่ะ
เข้าเข้าทำงานของแต่ละบริษัททั้งหลายแหล่เนี่ย
ค่ะ
เขาก็ต้องตรวจอยู่แล้วใช่ไหม
ปัจจุบันก็อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับแต่ก็จะมีบางส่วนเท่านั้นเองนะฮะที่ที่อาจจะยังไม่เคยตรวจก็จริงๆตรงนี้ก็อยากจะแนะนำให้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 มีการตรวจ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คือจริงๆต้อง check up ทุกๆปีอยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับถ้าทุกปีได้จะดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ราคาถือว่าการตรวจ
ไม่กี่ร้อยบาทแน่นอนครับ
ไม่กี่ร้อยบาทเองนะคะ ก็ไปสามารถตรวจไตกันได้ ปัจจุบันเนี่ยวิธีการรักษาโรคไตมีวิธีการรักษายังไงคะ
ครับผมถ้าเกิดว่าไตของเราเนี่ยนะครับเข้าถ้าอยู่ในระยะที่หนึ่งหรือระยะที่สองนะครับแพทย์ก็จะทำการหาสาเหตุให้ได้นะครับว่าสาเหตุคืออะไร
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แล้วแก้ที่สาเหตุไตก็จะยังยังกลับมาทำงานได้ตามปกติ
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไตเนี่ยเข้าสู่ระยะที่สามหรือสี่นะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือระยะที่ค่อนข้างจะ
ครับ ระยะที่เริ่มเริ่มเริ่ม
ค่ะ
ซีเรียสแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มไม่ดีแล้วใช่ครับการรักษาส่วนใหญ่จะเน้นที่การ
ค่ะ
ป้องกันไม่ให้มันเป็น มากขึ้นนะครับไม่ได้สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปให้กลับมาเป็นระยะหนึ่งระยะสองได้นี่จะทำได้ค่อนข้างยากนะครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
และถ้าเมื่อเมื่อสู่และเมื่อเข้าสู่ระยะที่ห้าหรือระยะที่เราเรียกว่าเป็นไตวายแล้วเนี่ยนะครับพูดง่ายๆคือว่าเหมือนกับห้องน้ำที่บ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
เสียแล้ว
เนี่ยคือเสียแล้วเสียอย่างสมบูรณ์นะฮะก็ต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งมาทำงานแทนนะครับก็จะประกอบไปด้วยสามอย่างด้วยกัน
ค่ะ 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 สามอย่าง
ค่ะ
นะครับอันที่หนึ่งก็คือการฟอกเลือดหรือว่าการ
ค่ะ
ฟอกไตอย่างที่เรารู้จักกันนะครับอันที่สองก็คือการฟอกหน้าท้อง
ฟอกไต ค่ะ การฟอกหน้าท้อง
ใช่
ฟอกฟอกหน้าท้อง
ค่ะ
ครับฟอกหน้าท้อง
นี่คือมีวิธีทำคือเราต้องไปตรวจถูกไหมคะแล้วก็สามารถทำเองที่บ้านได้ด้วยใช่ไหมคะที่คุณหมอบอก
ครับ ใช่ครับการฟอกเลือดหรือฟอกหน้าท้องนี่คือการทำให้เลือดเราสะอาดเหมือนกันทั้งคู่นี่นะครับแต่การฟอกเลือดนี่อาศัยว่าเราจะต้องไปที่โรงพยาบาลหรือว่าที่ศูนย์ฟอกไตเนี่ยสัปดาห์ละประมาณ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
สองถึงสาม ครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าทางพยาบาลจะเป็นผู้ผู้รักษาผู้ดูแลผู้ทำให้นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการฟอกหน้าท้องเนี่ยเราสามารถทำเองที่บ้านได้แต่ว่าต้องทำทุกวัน
ค่ะ อ๋อ ต้องทำทุกวันแล้วก็ต้องเรียนรู้ให้เชี่ยวชาญเลยจะถึงจะสามารถทำเองที่บ้านได้และอีกวิธีหนึ่งล่ะคะ
ใช่ครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการปลูกถ่ายไต
ปลูกถ่ายไต
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นวิธีที่ดีที่สุดหรือเปล่าคะ
เป็นวิธีที่ดีที่สุดถูกต้องครับไตจะทำงาน
ค่ะ วิธีการทำยังไงคะ
วิธีการของการปลูกถ่ายไตก็เรียนนิดนึงฮะจริงๆศัพท์คำว่าหลายท่านจะชินกับคำว่าเปลี่ยนไตมากกว่า
ค่ะ
ค่ะ
แต่จริงๆจริงๆแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนไตนะฮะไตสองข้างของเรายังอยู่ที่หลังเราที่เดิม
ค่ะ ที่เดิม
นะครับแล้วก็จะมีไตครับจากผู้บริจาคมาอีกหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ข้างเนี่ยเอามาผ่าตัดฝังไว้ได้อยู่บริเวณท้องของเรานะครับ
ก็เป็นเพิ่มเป็นสาม
อืม
เป็นเพิ่มเป็นสามนะโดยที่สองอันเนี่ยไม่ได้ทำงานแล้วแหละ
ไตสิ อ๋อ
ก็มันทำงานไม่ได้
นะครับ
อ๋อ
แล้วคือ
ใช่ครับแต่
อุ๊ย
เราไม่ได้
เราก็ไม่ได้เอา
อุ๊ย
เอา
ออก
ภาพเมื่อกี้นี่คือ
ไม่ได้พาพาออกไปผ่าออกใช่ไหมคะ
ภาพเมื่อกี้นี่ คือการผ่าเหรอคะ
ใช่ครับเป็นการผ่าตัดปลูกถ่ายไต
โอ้โห โอ้โห
แล้วตอนนี้วิธีการรักษาทันสมัยขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
คุณหมอปลอดภัย
ใช่ครับปัจจุบันการผ่าตัดปลูกถ่ายไตก็ถือว่าความเสี่ยงน้อยมากๆนะครับความสำเร็จนี่อยู่ที่ระดับ
ค่ะ
เก้าสิบ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะ
โอ้โห
ค่ะ
ฉะนั้นสบายใจได้ครับเรื่องของ
ค่ะ
ค่ะ
การปลูกถ่าย
และการปลูกถ่ายไตเนี่ย เราสามารถเอาไตจากใครมาได้คะ หรือยังไงแบบ
ครับผม
ค่ะ
อืม
ปัจจุบันนะครับก็คือการปลูกถ่ายไตเนี่ยก็มีในประเทศของเราใช้คำนี้ก่อนนะฮะก็คือว่าผู้ที่จะเราจะเราจะมีเราจะมี
ค่ะ ค่ะ
ไตเนี่ยอยู่สองชนิดนะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือเป็นไตจากจากญาติพี่น้องนะครับเป็นผู้บริจาคที่มีชีวิตนะครับ
ค่ะ
คือต้องเป็นญาติพี่น้องเท่านั้นถ้าเป็น
ค่ะ จริง
ใช่ครับ
เพื่อนเป็น
ไม่ได้ครับ
คนรู้จักไม่ได้อืมค่ะ
ไม่ได้ครับหรือว่าจะเป็นสามีภรรยากันเนี่ยได้
ๆค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นไตจากผู้บริจาคนะครับซึ่งอันนี้จะใช้ในกรณีที่
ค่ะ
ใช้ในกรณีที่ที่ ที่เราไม่มีผู้บริจาคที่เป็นญาติพี่น้องของเรานะครับ
ค่ะ อืมก็จะมีถ้ามีคนบริจาคไตหนึ่งข้างก็สามารถบริจาคได้แต่ต้องทำเรื่องมาที่ทางโรงพยาบาล
ใช่ครับ
ค่ะเรื่องของโรคไตยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะแต่เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่และช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาสอบถามคุณหมอได้นะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ เกี่ยวกับโรคไตพบกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของ What's Up Spring นะคะตอนนี้นะคะเราเปิดสายให้คุณผู้ชมโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ นะคะเรายังอยู่กับคุณหมอณัฐวุฒินะคะผู้เชี่ยวชาญเรื่องของโรคไตนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะเมื่อกี้นะคะเรายังพูดถึงเรื่องโรคไตนะคะว่าเราจะได้ยินคำว่าไตวายไตวายไตวายเนี่ยคืออะไรคะคุณหมอ
ครับก็ไตวายนะครับก็คือการภาวะที่ร่างกายภาวะที่ไตของเราเนี่ยไม่ทำงานแล้ว
ไม่ทำงานแล้วคือหยุด
ค่ะ
ไม่ทำงานเลย
คืออันนี้คือช่วงสุดท้ายช่วงพีคสุดแล้วใช่ไหม
ช่วงช่วงสุดท้ายเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือก็คือต้องรักษาโดยการเอาอะไรสักอย่างหนึ่งมาทดแทนไต
ค่ะ
นะครับ
อืมอ่ะเรามาพูดถึงกรณีของน้องยุ้ยนักเทควันโดนะคะที่เขาไตวายเฉียบพลันเนี่ย
อืม ใช่ ค่ะ
อันนั้นมาจากสาเหตุอะไรคะ
คือสาเหตุโดยตรงเนี่ยก็เท่าที่พยายามติดตามในสื่อต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนตามตรงว่าก็ไม่ทราบนะครับแต่ถ้าให้เรื่องของการสันนิษฐานนะครับด้วย
ค่ะ
อายุประมาณนี้เนี่ยนะครับจะเห็นว่าอายุไม่ต้องไม่ได้น้องยุ้ยเขาอายุไม่ได้มากเลยนะครับ
ไม่ได้มาก ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผมสันนิษฐานในเบื้องต้นว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีลักษณะของไตอักเสบที่แอบซ่อนอยู่นะครับ
ค่ะ อืมค่ะคืออายุน้อยแล้วก็ออกกำลังกายแข็งแรงแต่ก็ยังสามารถเป็นไตวายเฉียบพลันได้แสดงว่าเราจะต้องเอ่อมีการตรวจสุขภาพสม่ำเสมอน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
เป็นได้
ใช่ครับเป็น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 สิ่งหนึ่งที่ก็อยากจะแนะนำให้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยก็คือ
ค่ะ ค่ะ
หมั่นที่จะดูแลเรื่องของตรวจสุขภาพนะครับทั้งการตรวจปัสสาวะแล้วก็ตรวจเลือดเพื่อที่จะเจอโรคไตตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนะครับแล้วก็ให้การรักษาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ย้ำกันอีกนิดนึงว่าวิธีการดูแลรักษาไม่ให้เป็นโรคไตเนี่ยต้องทำตัวยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับการดูแลรักษาไม่ให้เป็นโรคไตก็คือใช้งานเขาให้น้อยที่สุดและหมั่นเช็คสุขภาพเขา
ค่ะ อือฮึ
นะครับก็เหมือนเหมือนเหมือนห้องน้ำเอาอีกแล้วฮะก็เปรียบ
ค่ะ
เหมือนห้องน้ำค่ะเห็นภาพอะค่ะ
เทียบเป็นห้องน้ำที่บ้าน ไม่ต้องใช้เขาเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็หมั่นเช็คดูว่าเขามีตรงไหนเสียตรงไหนที่จะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับไม่ใช่เราก็ใช้เขาอย่างเดียวโดยที่เราก็ไม่ได้ไปดูแลเขา
อือฮึ ค่ะ
คืออย่างที่คุณหมอบอกว่าห้ามทานเค็มถูกไหมคะอันนี้คือเป็นโรคไตโดยเฉพาะเลย
นะฮะ ครับ ใช่ครับ
เค็มหวาน
ไม่ทานเค็มไม่ทานหวานไม่ทานอาหารรสจัดจนเกินไป
ค่ะ
และอย่างพวก
อืม
นะครับ
ยาปฏิชีวนะต่างๆที่บางคนเนี่ยอาจจะทานเหมือนปวดหัวก็อาจจะทานทานเป็นแบบเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ย
ค่ะ เอะอะอะไรก็ทานยาเอะอะอะไรก็ทานยาอืม
เออ ใช่อย่างเงี้ยสามารถทำให้เป็นโรคไตได้ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆสารทุกอย่างที่ใส่เข้าไปในปากของเราเนี่ยสามารถออกฤทธิ์หรือว่ามีผลกับไตของเราได้นะครับแต่ว่าในกรณีที่เรากินยาตามที่แพทย์สั่งเนี่ยแพทย์ก็จะคอยหมั่นตรวจเช็ค
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
เวลาที่แพทย์สั่งยาให้ไปแล้วนะครับหรือว่ากินยาแก้อักเสบก็จริงเรากินก็ไม่นานหรอกครับประมาณห้าวันเจ็ดวันเราก็หยุดแล้ว
อืม ค่ะ อ๋ออ่ะตอนนี้มีสายจากทางบ้านค่ะสวัสดีค่ะคุณเสกสรรคะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะเชิญถามคุณหมอได้เลยค่ะ
ก็ผมไปตรวจดูนะฮะที่โรงพยาบาลมาไตของผมเนี่ยมันเหลือสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่หมายถึงยังไงครับ
ค่ะ
ครับผมก็คือไตเหลืออยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณเสกสรรก็แสดงว่าไตเนี่ยทำงานอยู่ในระยะที่สามกำลังจะเข้าสู่ระยะที่สี่
ครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
มันจะเป็นไตวายไหมครับ
ครับไตวายเนี่ย จะนับเมื่อไตเนี่ยทำงานน้อยกว่าสิบห้า นะครับน้อยกว่า
ค่ะ
อ๋อ
สิบห้าตอนนี้คุณเสกสรรมีอยู่ทั้งหมดสามสิบห้าเนี่ยนะครับก็พูดง่ายๆก็ยังมีเหลืออยู่แหละยังพอเพียงสำหรับร่างกาย
ค่ะ
การรักษาหลักตอนนี้คงจะต้องพยายามเก็บสามสิบห้านี้ไว้ให้อยู่กับเรา
ครับ
ดีที่สุด
ดีที่สุดนานที่สุด
ค่ะ
อืม
ครับ
นะครับ
ก็ผมอายุประมาณเกือบเจ็ดสิบแล้วครับมันเราไปบวกลบคูณหารดูอายุกับ
อือฮึ
กับ
ค่ะ
ครับ
ไตที่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์กับอายุของเรา
ครับผม
มันก็คงจะเท่าเท่ากันนะมั้ง
ค่ะ
ก็จริงๆแล้ว คนเราเนี่ยไตจะทำงานเต็มที่เลยหรือประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ยที่อายุประมาณ
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบ นะครับหลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ทุกๆหนึ่งปีไตจะทำงานลดลงประมาณ หนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์
อ๋อฮะค่ะ
อ๋อ
นะครับ
ครับครับ
ตอนนี้เจ็ดสิบแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้อายุเจ็ดสิบ ก็น่าจะหายไปบ้างในระดับหนึ่งนะครับคนรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณเสกสรรน่าจะอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่คุณเสก
ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่ก็ไม่เยอะ
ก็ไม่เยอะนะครับ
ลดลดไม่เยอะ
ค่ะ
คุณหมอคะคุณเสกสรรควรดูแลตัวเองยังไงคะคุณหมอช่วยแนะนำหน่อยนะ
สาร
ครับก็คือให้ดูแลหนึ่งคือไปหาสาเหตุก่อนนะครับไปดูที่ต้นเหตุนิดนึงว่าคุณเสกสรรเนี่ยมีโรคประจำตัวอะไร
คะ ค่ะ ค่ะ
รักษาโรค
มีผมมีฮะมีโรคเบาหวาน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับความดัน
ค่ะ
ครับ
และไขมัน
ค่ะมีอะไรอีกไหม
ครับ
ครับ
คะ
ครับ
<laughs> มีเท่านี้
และ มะเร็งระยะแรก
อ๋อ
อ๋อค่ะ
อ๋อครับรักษาโรคเหล่านี้ให้ดีเลยครับแล้วก็ทานน้ำเยอะๆนะครับถ้าไม่บวมนี่ให้ดื่มน้ำเยอะๆนะครับอย่าทานเค็มอย่าทานหวานครับคุณเสกสรรครับ
ค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ค่ะ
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 ครับ
ค่ะดูแลเรื่องอาหารนะคะ
ก็ก็เดี๋ยวนี้มัน อ่าเดี๋ยวนี้ของเบาหวานนี่มันเหลือเมื่อก่อนมันสองร้อยสามร้อยนะเดี๋ยวนี้มันเหลือแปดสิบกว่าเก้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับดีแล้วครับก็รักษาดูแลตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ความดันก็เหลือร้อยสิบ
ให้ดีต่อไปครับ
ดีค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะคุณ
ดีครับ
ขอบคุณนะคะขอให้
เสกสรรดูแลสุขภาพนะค
ใช่
ครั
ะ
ขอให้
บครับ
ค่ะขอบคุณ
หายป่วยไว
หมอยัง
ค่ะ
ก็ตอนที่มันไอ้นั่นน่ะเชื้อเข้ากระแสเลือดอ่ะ
ค่ะ
แล้วผมมันมันมันเหมือนกับว่ามันมันมันตายไปหกสิบแล้วเหลือสี่
อ๋อครับ
ค่ะ
สิบยังไง
ครับก็ให้
หมอก็บอกว่ายาไปตามอาการเลยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
พอพอผมฟื้นขึ้นมาแล้วมันมันโรคนี้มันหายไปมันเพราะอะไรครับ
ก็คือ ที่คุณหมอแนะนำเนี่ยถูกต้องแล้วครับก็ให้ประพฤติปฏิบัติตัวตามที่คุณหมอที่ที่ดูแลคุณเสกสรร
ค่ะ อือฮะ
อยู่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ติดตามตามนั้นได้เลย
ก็
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณนะ
ก็
นะคะ
คะ ค่ะ โอเคขอบคุณนะคะคุณเสกสรรดูแลตัวเองนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ โทรจากลำปางด้วยนะคะ
โทรจากลำปางคุณหมอคะเรื่องของการเป็นโรคไตเนี่ยมีอาการแทรกซ้อนหรือโรคแทรกซ้อนเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ใช่มีเยอะมากไหมคะ
ครับเมื่อโรคไตเข้าสู่ระยะที่สามหรือสี่หรือห้านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ภาวะแทรกซ้อนก็จะตามมานะครับ
อืม
ค่ะ
อาจจะเกิดภาวะโลหิตจางได้
โลหิตจาง
โอ้โห
นะครับหรือว่าอาจจะมีภาวะกระดูกกร่อนหรือว่ากระดูกเปราะได้
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะมีภาวะเรื่องของโรคหัวใจตามมาได้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะก็แต่ทั้งหมดเลยของโรคเนี่ยไม่สามารถแบบเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
อืม
ก็มีทั้งเป็นได้และเป็นไม่ได้ครับผม
โอ้โห
แต่พอพูดถึงโรคไตเนี่ยคือมีเปอร์เซ็นต์ที่จะหายถูกไหมคะที่อย่าง
มีเป็นได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ที่คุณหมอบอกหายกี่เปอร์เซ็นต์นะคะคุณหมอ
ค่ะ
อ๋อคือขึ้นอยู่กับระยะที่เรามานะครับคือว่าอย่างที่เรียนให้ทราบว่าถ้ามาระยะหนึ่งหรือระยะสองนี่โอกาสหายสูงมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับสามารถแก้ไขได้นะฮะแล้วก็ดูแลรักษาให้ไตยังทำงานต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ มีสายจากทางบ้านอีกหนึ่งสายค่ะเรามีเวลาสั้นๆนะคะสวัสดีค่ะคุณรุ่งนภา
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ถามเลยค่ะ
ค่ะดิฉันเป็นโรคไตอะค่ะหมอว่าระยะที่สามมีห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ
สามเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีโรคประจำตัวเป็นอะไรอีกบ้างครับคุณลุงนภาครับ
มีเบาหวานแล้วก็ความดันค่ะความดันเป็นมานาน
ค่ะ
ครับครับ
เบาหวานเพิ่งเจอค่ะ
ครับอายุเท่าไหร่แล้วครับคุณลุงนภาโทษทีครับ
สี่สิบแปดค่ะ
ค่ะ
ครับก็โดยโดยอายุเนี่ยจากการทำงานไตของคุณคุณรุ่งนภาก็จะทำน้อยกว่าคนทั่วทั่วไปในอายุเท่าๆกันอยู่นิดหน่อยนะครับสาเหตุน่าจะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
จากตัวเบาหวานหรือว่าความดันแนะนำให้รักษาเบาหวานให้ดีนะครับรักษาให้ให้แล้วก็ความดันนะครับการ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุมเรื่องของน้ำตาลแล้วก็คุมเรื่องของการกินเค็มนะครับอย่ากิน
ค่ะ
ค่ะ
เยอะนะฮะจะช่วยให้ไตทำงานได้ดีต่อต่อไปนะครับ
ค่ะอ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ
ค่ะมันมันมันมีโรคเสี่ยงมีเสี่ยงว่าเป็นไตเฉียบไตวายเฉียบพลันไหมคะ
มีความเสี่ยงทุกคนครับตรงนี้ทุกคนมีความเสี่ยงนะครับก็คือจะต้องดูแลตัวเองอย่าไปอย่าไปอย่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงมากขึ้นนะฮะกินยาตามที่
ค่ะ
ค่ะ
แพทย์สั่งสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะคุณรุ่งนภา
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่าสุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากอะไรถึงคุณผู้
ค่ะ
ครับผม
ชมเกี่ยวกับโรคไตหน่อยค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ครับผมก็โรคไตจริงๆแล้วเนี่ยสามารถตรวจเจอได้ในระยะแรกๆแล้วก็สามารถป้องกันและก็แก้ไขได้นะครับแล้วก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะฮะก็ พยายามตรวจ check up สุขภาพร่างกายเรื่องของโรคไต
ค่ะ
และสำหรับผู้ที่เป็นโรคไตแล้วเนี่ยก็อย่าเสียใจไปนะครับผมบอกไว้นิดนึงว่าไตเป็นอวัยวะเดียวเลยนะครับที่มนุษย์สามารถผลิตเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
สามารถค้นคว้าวิธีต่างๆ มาทำงานแทนมันได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะเสียมันไปแล้วก็อย่าเสียใจนะฮะดีกว่าอวัยวะอื่นเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ก็ให้กำลังใจทุกท่าน
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อย่างไรก็ตามใครที่ยังไม่เป็นโรคไตก็ดูแลรักษาไตให้อยู่กับท่านนานที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้โหวันนี้เราได้ความรู้ครบถ้วนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคไตก็ทำตามที่คุณคุณหมอแนะนำนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐวุฒิโตวนำชัยมากๆนะ
ค่ะใช่
ครับขอบคุณ
คะจาก
ขอบคุณนะค
ครับขอบคุณ
จุฬาลงกรณ์
ะ
ครับขอบคุณ
มหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะเรามีแอนิเมชันน่ารักน่ารักมาให้คุณผู้ชมกันค่ะพักสักครู่เดียวค่ะ